สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Zom หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สิ่งที่อยากทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ตอนที่สองค่ะ ตอนที่สองก็ยังคงต้องมีสมาธิในการพูดชื่อเรื่องอยู่นะคะ ชื่อเรื่องยาวจริงๆ ก็มาตอนต่อตอนที่สองนะคะ ซึ่งเอ่อตอนแรกเนาะมันก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นตอนที่ทำให้เราเข้าใจ คอนเซปต์ที่จะนำเสนอ ในเรื่องนี้มากขึ้นหรือเปล่า ว่าแบบเหมือนอย่างตอนที่เราอย่างที่เราบอกไปตอนแรกว่าเราอะ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เป็นซอมบี้แล้วภาพโปสเตอร์แบบดูมีความแบบ colorful ใช่ไหมซึ่งเราก็เข้าใจได้ในหลังจากที่ดูตอนแรกไปนะคะก็คือเหมือนเป็นการสื่อถึงโลกของตัวเอกอย่างอากิระเนาะว่าแบบ โลกเขาแบบมันมืดมนไปหมดจากการที่แบบ ทำงานแบบ เป็นข้าทาสอยู่ใน ออฟฟิศนะคะแต่พอซอมบี้เกิดขึ้นมาเนี่ย โลกเขาก็เริ่มมีสีสันมากขึ้นจากการที่เขาแบบได้เป็นอิสระจากการเป็น พนักงานแบบ เยี่ยงทาสไปแล้วนะคะก็ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเกี่ยวกับอะไรเนาะคือต้องไปดูแหละเพราะว่าแน่นอนแหละอากิระเขาก็ต้องแบบ ไล่ตามทำสิ่งที่เขาอยากทำทั้งหมดร้อยอย่างเนาะแต่ในโลกที่มันมีซอมบี้อ่ะ เขาก็ต้องแบบ มีชีวิตรอดอยู่ได้ในสังคมนี้ด้วยเนาะรวมถึงผู้รอดชีวิตคนอื่นจะมีใครอีกบ้างอากิระจะแบบ เจออะไรบ้างนะคะก็ต้องไป รับชมกันนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it ยังทำงานอยู่อีกเหรอ อิ๊วมีขี้หูติดด้วยอ่ะ <laughs> ฝันแต่คือตอนนี้มีซอมบี้แล้วใช่ไหม ก็คือแบบก็นอนอยู่บ้านสบายใจเฉิบเยอะละ <laughs> เออ โอ้ โอพี คราวที่แล้วไม่มีโอพีเนาะมีแต่เพลง เออ อะไรเนี่ย เอาไหมหรือเปล่า <laughs> Colorful มากจริงๆ เพลงมันอะ คานาบูน อยากจะแบบปาร์ตี้อ่ะ ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าแบบแล้วซอมบี้มันเกิดมาจากไหนเนี่ย เหมือนรักบี้สู้กับนักซูโม่นะ เอางี้เลยนะ ความรับผิดชอบต่อสังคม คือแบบใช้ชีวิตอย่างสบายใจจริงๆอ่ะ มันเป็นไปได้นะในโลกของซอมบี้เนี่ย อยู่ๆก็มีกำลังใจทำความสะอาดห้องเข้ามา ของกินไม่มีหรือเปล่า อืม <laughs> คือแบบมีซอมบี้ยังดีกว่าต้องไปทำงานแบบ จนไม่ได้นอนขนาดนั้น จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย เออเออ แสดงว่าคนที่อยู่ในห้องสตูยัง ห้องตัดต่อนี่ยัง <laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหม คงไม่ได้กลับมาแล้วมั้งรายการนี้ ก็แง่แหละ มันควรจะ ออกหมายถึงเบียร์นึกว่าหมายถึงอาหาร ก็ต้องออกไปซื้อค่ะ เออ เห็นด้วย คือสถานการณ์ปกติคนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้แจ่มใสขนาดอากิระ แกเอ๋ ไม่ใช่คน จะออกไปซื้อเบียร์ครับ คนงงอะ คนงงทำไมชิลจัง อืม เอาอะไรไหมครับ โอเค มันแค่จักรยานอะ แต่ก็ไม่ใช่แบบซอมบี้เกาหลีนะถ้าซอมบี้เกาหลีมันวิ่งเร็วไง ชอบแบบมีมุมแบบมุมแบบมองของอากิระ ไม่กินแล้วล่ะเบียร์ โอ้ เอ๊ะ กล้องใครอ่ะ <laughs> พี่สาวเหรอ รู้ได้ไงว่าเขาแก่กว่า มันคือชิลมากไปกระทั่งแบบแลกเบอร์สาวโอ้ย ไม่ใช่มั้ง อืมอาจจะไม่ต้องก็ได้มั้ง เออ รถใครอ่ะ คือผู้หญิงเห็นดูจากมือถือกล้องวงจรปิดที่จักรยาน <laughs> จักรยานก็พัง เฮ้ยถือไปทั้งตะกร้าเลยเหรอ มันก็ไม่รู้จะจ่ายตังค์ใครอะนะ มอไซค์ใครล่ะ เปลี่ยนคัน โอ้ อิสระเกินไปแล้ว ความ ซอมบี้งง เออสองสามีภรรยายังโอเคอยู่ไหม อืม ว่าแล้ว อืม นี่ใครถ่ายข่าวเนี่ย กล้องตั้งไว้เฉยๆเหรอ อืม เขียนข้อที่ทำไปแล้ว ทำผมเดดล็อก ที่คิดเดี๋ยวนี้มันก็คงคิดไม่ออกหรอกมั้ง อืม พ่อแม่ยังโอเคอยู่ไหมอะ ภาพตรงหมึกปากกานี่แบบ มาฝั่งผู้หญิงมั่ง ดูข่าวรายการเดียวกันนะ วิ่งสิบกิโล โอ้ สาวเฮลตี้ แต่ไงกูว่าแล้ว <laughs> หนัง โห ทำงานอะไรวะเนี่ย แบบเป็นพวกแบบ หน่วย อะไรอย่างงี้ป่ะ อืมตั้งกล้องไว้ดูแบบระหว่างที่ตัวเองอยู่ข้างในร้าน เป็นสาย healthy ไง เราเห็นตั้งแต่ก่อนเข้ามาแล้ว คือเขาไม่แคร์ไง ลิ้น คิ้วไปถักตะกาเหมือนกัน หน้าสดใสใช่ มันไม่ใช่แค่เพราะเบียร์ เขาไม่เครียดกับสถานการณ์นี้เลยด้วยซ้ำ มีลิสต์ร้อยสิบเหมือนกัน เมื่อกี้กี่คนอะ สี่หรือห้า สี่คน เดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้อะไรแวบๆค่ะ ก็สำหรับตอนที่สองนี้เนาะ เราก็ได้เจอผู้รอดชีวิตเพิ่มเนาะ มีคุณโคซากะกับภรรยาเขาเนาะ แต่หลังจากอากิระกลับมาจากช้อปปิ้งก็ไม่อยู่แล้ว ซึ่งก็พอจะคาดการณ์ได้อยู่เนาะ เพราะด้วยเขาเองก็กลัวด้วย เขาก็คงไม่มีวิแบบไม่รู้วิธีที่จะป้องกันตัวเองอะ เออ แล้วก็ตัวละครใหม่ที่เราได้เห็น ซึ่งจะได้เห็นใน โอ พี ด้วยก็คงเป็นตัวละครหลักเนาะกับ ยังไม่รู้ชื่อนี่ใช่ไหม เออ แม่สาวทำงานอะไรไม่รู้ แบบอากิระเรียกพี่สาว รู้ได้ไงว่าเขาเป็นพี่สาวอ่ะ คุณดูออกด้วยเหรอ คืออากิระเขาก็แบบก็วัยทำงานนะ อืม แล้วก็ เออ ไม่ แต่คือแบบน่าจะทำงานแบบแนวแบบ เหมือนแบบ ซี ไอ เอ อะไรอย่างเงี้ย มันแบบดูแบบมีความแบบ คือต้องแบบดูแลหุ่นรูปร่างตลอดเวลาเพื่อให้แบบสุขภาพแข็งแรงเนาะ แล้วก็ เออเหมือนแบบมีพวกอุปกรณ์แบบในการแบบสอดแนมต่างๆ เอออาจเป็นหน่วยแบบหน่วยสอดแนมอะไรอย่างงี้เนาะ ดูแบบเชี่ยวชาญมีเหมือนมีวิชาการต่อสู้ด้วยมั้งเนาะ ตอนจับอากิระทุ่ม <laughs> อากิระก็คือแบบชิลแบบก็แบบคือเขา happy อยู่แล้วกับการที่แบบโลกมีซอมบี้เพราะแบบไม่ต้องไปทำงาน เพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้แบบแค่เพราะเบียร์แต่คือเขา happy อยู่แล้ว ไม่เครียดนะคะ แบบไม่แคร์แบบอยากทำแล้วก็ทำจะตายตอนไหนก็ได้ <laughs> อย่างนี้ในขณะที่คนอื่นก็คือแบบยังจำเป็นต้องมีชีวิตรอดก็คือแบบเน้นเน้นการเอ่อหาวิธีเอาชีวิตรอดในโลกของซอมบี้มากกว่าเนาะแต่คุณพี่สาวคนนี้ก็ยังแบบมี list ร้อยสิ่งด้วย ซึ่งมีเรื่องลดน้ำตาลนะคะ บอกเลยว่ายาก ยากทำไม่ได้ลดน้ำตาล <laughs> แล้วก็แต่จริงๆชอบอยากกินซากุระโมจิใช่ไหมแอบแอบนึกถึงแบบ Demon Slayer นิดนึงซากุระโมจิ กินแล้วเดี๋ยวผมกลายเป็นสีชมพูเขียวนะคะ แล้วก็อย่างใน โอ พี อี ดี เนาะ อี ดี ที่แบบก็จะเห็นว่ามียังมีอีกสองคนเนาะที่เหมือนจะเป็นตัวหลักของเรื่องนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเอ่อเรื่องราวหลังจากที่แบบจะต้องเจออะไรบ้างเนาะ จะมีตัวละครอีกสองตัวที่แบบจะออกมาในตอนหน้าเลยไหม แบบจะเจอกันได้ยังไงแล้วหลังจากนี้แบบเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแบบผจญภัยกันที่ไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย